ค่ะสวัสดีค่ะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะกับช่องนนทิยา พารวยมื้อนี้แอดมินก็ได้ เดินทางมา ดงโศกหินขาวนะคะพ่อแม่พี่น้องเคยเห็นบ่คะตรงนี้มันสิเป็นป่าดงดิบอยู่ ระหว่างทางจากอำเภอยางตลาดไปหา อำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่แหละค่ะ สาเหตุที่มาสถานที่ตรงนี้มันเป็นตอนเวลาเช้าๆนะคะช่วง6 โมงเช้า ก็มีเหตุมีผลคือกันนะคะก็มี แนวทางโชคลาภมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะคะ ก่อนสิเฮาไปรับรู้รับฟังว่าสิมีแนวทางจังใด ตัวเลขสิมาจังใดก็เฝ้าเข้ามาแล้วก็ยับเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องนนทิยา พารวยนั่นเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำงาน เมื่อคืนนี่กับมื้อวานช่วงค่ำๆนะคะช่วง4 โมง 5 โมงจนถึงทุ่มหนึ่งก็มีการฝนตกลมแห้งพายุเข้าพี่น้องพายุเข้าแล้วถนนเส้นนี้เพิ่นเป็นถนนที่พี่จะขยายให้เป็น4 เลนถนนมันก็เลยแคบลง การแล่นการใช้รถใช้ถนนนี่ก็ให้ระวังเด้อพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดบ่เคยมาเส้นนี้ก็ให้ระวังจักหน่อยระยะทางจากอำเภอ จากตำบลกุโดนอำเภอห้วยเม็กไปหา ตำบล อำเภอย่างตลาดนี่สิเป็นทางแคบเวลาเฮาแล่นมาเส้นนี้ก็ให้ระวังจักหน่อยเพราะว่าการ แซงหรือการหลีกกันนี่มันสิเป็นการยากจักหน่อยทางมันแคบ เมื่อคืนนี่ก็มีนักการภารโรงเพิ่นไปทำงานอยู่อำเภอย่างตลาดนะคะ ขากลับฝนมันก็ตกช่วงทุ่มกว่าน่ะพี่น้อง ตกแล้วก็ลมแต่ว่าก็บ่ตกแรงปานใด เพิ่นขับรถมาแล้วมันก็มีรถแซงกันเรียงหน้ากระดานมา แกก็เลยหักหลบส่งเขาสิบ่หลบแกก็เลยหลบมันก็เลยลง เพราะว่าถนนมันสร้างใหม่มันก็เลยเป็นทางต่างระดับเนาะพี่น้องเนาะมันก็อันตรายจักหน่อยแกก็สีตึงๆอยู่ดอกคิดว่าตึงๆจักหน่อยก็บ่เต็มร้อยปานใดก็สิกินมาจักกึบสองกึบนี่ล่ะ ก็เลยลงไปต่างระดับคือมันเป็นถนนสองชั้น หลังจากลงแล้วแกก็เลย สิขับขึ้นแต่ว่าแอดมินคิดว่า เพิ่นบัดสิไปใส่เกียร์ถอย คิดว่าสิใส่เกียร์หนึ่งมันเป็นไปใส่เกียร์ถอยมันก็เลยถอยเบิ่งพี่น้องแอดมินสิถ่ายพี่น้องเบิ่งนะคะ ถอยจากถนนใหญ่เนี่ย ระยะทางถอยจากถนนใหญ่ <coughs> ถอยลงไปลงไป ตามแอดมินคำนวณเบิ่งบ่ต่ำกว่า10 บ่ต่ำก็15 เมตรเนาะพี่น้องเนาะ ถอยลงไป เราเข้าก็สิไปเบิ่งนำกันเลยนะคะ ว่าหมายเลขทะเบียนคือเป็นตัวใด รถคันนี้ก็เคยให้โชคให้ลาภอยู่เมื่อปีที่ผ่านมา เคยฝันเห็นแกอยู่แต่ว่า มันบ่ออกทะเบียนนี่นะคะ มันออกมันลดลงแต้มหนึ่ง นะคะรถถอยลง ถอยลงบ่ต่ำกว่า15 เมตรหรือ 15 เมตรหรือ20 เมตรพี่น้อง ลงมาอย่างไกลเลย มาแล้วก็เอาขึ้นบ่ได้ เอาเมื่อคืนนี่มันมืดมัน อันนี้ก็เลยบ่เอาขึ้นก็ตอนเช้าก็เลยสิเอารถอีสมมาลากนะคะ แอดมินก็สิถ่ายเห็นทะเบียนถ่ายให้เบิ่งรถก่อนยังสิเบิ่งทะเบียนค่ะ
แต่ไม่เห็นพักตุกมันโคตรเว้ย
แต่ว่ารถก็บ่ได้เป็นหยังนะพี่น้องเนาะก็โชคดีอยู่รถบ่ได้เป็นหยังคนก็บ่ได้เป็นหยังเพียงแต่ว่าเพิ่นเอาดากลงเพิ่นถอยลงมาถอยแบบลงแบบอย่างสวยงามเลย
ลงเลย ไปเอาลงตนาบอกขี่รถใส่ไป
ประมา
เอารถตนาคุณ ไม่ใช่ของลงตนา
ณคิดว่า 20 เมตร นะคะ
ขี่รถใส่ไปเลย
รถก็ลงมาใช่ค่ะเดี๋ยวแอดมินสิถ่ายเห็นทะเบียนรถนะคะ ทะเบียนรถ บอใบไม้รอเรือ2063กาฬสินธุ์นะคะ 2063กาฬสินธุ์ รถนิสสันนะคะเป็นรถของท่านผอ.บัญญัติ ปีพูนนะคะเพิ่นให้นักการภารโรงเอาไม้ขนไม้ไป อำเภอย่างตลาด นะคะ ขากลับก็เป็นสิล่ะค่ะรถมันแซงกัน นะคะ รถคันนี้ก็เคยให้โชคให้ลาภอยู่ปีที่แล้วเพิ่นให้นักการภารโรง เอารถคันนี้พาคนงานไปดำนาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่า ก็ฝันเกี่ยวอยู่แต่ว่าบ่ได้ออก63เด้อค่ะ เลขออก53ข้างบนหรือข้างล่างแอดมินก็จำบ่ได้เลขออก53ช่วงกลางๆปีพี่น้อง แต่ว่าตาม ความคิดของแอดมินคิดว่าเลขตัวนี้ เป็นตัวเลขที่สวยงามนำโชคนำลาภมาให้ในงวดวันที่1 เมษายน 2564เนาะพี่น้องเนาะถ้าผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อได้ ตัดหน้าตัดหลังนำเด้อค่ะเด้อเลข6กับเลข9เป็นตัวเดียวกันแต่ว่าตัวแอดมินนี่ก็สิซื้ออยู่ เพราะว่าโดนๆที่นักการภารโรงแกชอบเฮ็ดหยังพิลักพิเลนจังซี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดให้เฮาตกใจเฮ็ดให้เฮาโมโหมันก็ชอบจะออกนำโตเล่านั่นล่ะค่ะ ซื้อได้ก็คือ63 36หรือ53 35พี่น้องเวลาซื้อก็ตัดหน้าตัดหลัง ซื้อขึ้นซื้อลงเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อเป็นแค่แนวทางเลขตัวนี้อาจจะเป็นเลขตัวนำโชคนำลาภให้พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าแอดมินคิดว่าสิซื้ออยู่เพราะว่า เลข สำนักบางสำนักเพิ่นให้มาให้วิ่งล่างเพิ่นบอกว่าล่างข้างล่างนี่เลขมา5 ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแอดมินก็คิดว่าสิซื้อ53 63ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ก็ ผู้ใดเห็นแล้วก็ชอบก็จัดก็ค่อยลงทุนค่ะถูกใจก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ ให้พ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่บ่เห็นให้เพิ่นได้เบิ่งนำเด้อค่ะเด้อถ้าผู้ใดถูกใจในตัวเลข เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับช่องนนทิยา พารวยเป็นแค่สื่อกลางเป็นแค่ สื่อกลาง ให้พ่อแม่พี่น้องเป็นแค่แนวทางนะคะเด้อเพราะว่าเฮาบ่สามารถการันตีได้ว่าเลขสิออกตัวใดนะคะเป็นแค่แนวทาง นะคะเพิ่นกำลังสิ เอาสลิง มาลากนะคะเอาสลิงใส่รถอีส้ม เกาะท้ายรถอีส้มแล้วก็สิมาเกาะรถใหญ่ลากขึ้นนะคะ ก็ยังโชคดีอยู่ว่าคนก็บ่ได้เป็นหยังรถก็บ่ได้เป็นหยังนะคะลงแบบสวยงามเลยแต่ว่าถอยระยะประมาณ20 เมตร นะคะ ให้เบิ่งทะเบียนอีก พี่น้องเนาะ ก็หลายสำนักอยู่เนาะพี่น้องเนาะที่เพิ่นให้วิ่ง <coughs> 5 ล่าง เขาเจ้าบอกว่าหามาล่างล้านเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตามสายตาแอดมินคิดว่าถ้าหามาล่างมันก็ต้องเป็น53พี่น้อง เลขค่ะบ่ออก63ก็คือ53เพราะว่าเขาเจ้าว่าหามาล่างรถคันนี้มันถอยไหมพี่น้องมันถอยอย่างเดียวถอยแล้วมันก็ลงมาอยู่ข้างล่าง ตามสัญชาตญาณตามใช้จิตวิทยาในการฟังในการชมเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าแอดมินคิดว่ามันน่าจะเป็นจั่งซั้น แบบซื้อได้ก็คือ53 63หรือกันไว้จักหน่อยก็อาจจะเป็น93 2002ประมาณนี้แหละค่ะ หรือสิอาจจะเป็น053 063นะพี่น้องเนาะ ตัวเลขก็เป็นตัวเลขที่สวยงามเพราะว่ารถก็บ่เป็นหยังคนก็บ่เป็นหยังก็ถือว่าโชคดีเพิ่นอาจสิให้โชคให้ลาภเฮาเจ้าที่เจ้าฐานภูมิอยู่ กลางดงโศกหินขาวหรือแม่ม่วนนะคะที่เพิ่นเคยเสียชีวิตอยู่ตรงนี้เพิ่นอาจสิให้ตัวเลขโชคลาภลูกหลานให้ทะเบียนรถออกก็ได้ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ